สวัสดีครับ พี่ๆวัยแซบทุกคนครับ วันนี้กับผมแนทนาทวุฒิปาลักวงศ์ณอยุธยา และรายการครัววัยแซบแหลมฟ้าผ่า รายการที่จะพาพี่ๆวัยแซบทุกคนมาค้นหาวัตถุดิบของท้องถิ่น ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเรา ที่จะมาประกอบอาหารให้พี่ๆวัยแซบทุกคนได้รับชมและรับทราบกัน ถ้าเกิดพูดถึงในส่วนของแกงส้มใบชะครามนั้น พี่ๆทุกคนน่าจะพอคุ้นชินกัน แล้วก็วิธีการทำก็จะมีวิธีการทำที่ง่าย และสะดวกง่ายดายสามารถหาวัตถุดิบจากท้องถิ่น ในตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเรา แต่ก่อนที่จะพาพวกพี่ๆทุกท่านไปรับชมวิธีการสาธิตทำแกงส้มใบชะคราม กับผมอยากจะเชิญชวนพี่ๆวัยแซ่บทุกคน ไปชมศิลปะพื้นบ้านเพลงอีแซวที่จะเล่าขานตำนานของการทำแกงส้มใบชะคราม ขอเชิญพี่ๆวัยแซ่บทุกท่านไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ
เออ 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 ภูมิปัญญาพื้นบ้านอาหารชั้นเลิศนางเอย แล้วฉันเลิศเชิญมาฟังกันเถิดจะอธิบาย อธิบายเชิญมาฟังกันเถิดจะอธิบายแกงส้มใบชะครามน้ำนี้เรื่องชื่อรสชาติเรื่องลือ คนถูกใจวัตถุดิบท้องถิ่นหากินทั่วนทั่วเครื่องปรุง ครัว หยิบเอามาใส่น้ำไข่ทอดใบชะคราม ตามด้วยกุ้งแช่บ๊วย พริกแกงตำรวมด้วยสารพันสมุนไพรมะขามเปียกกะปิน้ำตาลปี๊บหอมแดง
เอิงเอย
แล้วหอมแดงน้ำปลาเกลือพริกแห้ง โครกกระชายเอยโครกกระชาย
เอยสารพัดประโยชน์โภชนาการเอิง
เอยโภชนาการ
ทั้งโปรตีนไขมัน เกลือแร่ยังได้
เอยเกลือแร่ยังได้
คาร์โบไฮเดรตธาตุเหล็กทั้งน้ำมีประโยชน์ทุกคำอร่อยเหลือหลายมีอาหารครบถ้วนควรรับ ประทานเมนูพื้นบ้านหาได้ง่ายๆข้อควรระวัง ในการปรุงรส พวกความเป็นกรด ลดเปรี้ยวลงได้เลี่ยงปรุงเผ็ดเค็มเสริมเต็มกลมกล่อมอร่อยรสกลิ่นหอม แสนถูกใจแหล่งคุณค่าอาหารของพื้นบ้านลือนามเอิงเอย
แล้ว
ลือนามแกงส้มใบชะครามเชิญลิ้มอิ่มใจ
เอยลิ้มอิ่มใจ
ขอต้อนรับเข้าสู่ครัววัยแซบแหลมฟ้าผ่าของเราวันนี้เราอยู่กับวัยแซบพี่นุ้ยของเราครับสวัสดีครับพี่นุ้ยครับ
ค่ะ พี่นุ้ยค่ะ
ครับวันนี้ในส่วนของส่วนผสมของแกงส้มใบชะครามของเราเนี่ยนะครับเราเห็นด้วยกันมีอยู่สองถาดแปลว่ามีสองส่วนผสมใช่ไหมครับพี่นุ้ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันแรกก็คือ
อันนี้ก็คือใบชะคราม
ในส่วนของใบชะครามใช่ไหมครับเอามาแล้วไข่อะครับ
ใช่ค่ะใบชะครามค่ะ ไข่ก็คือเราจะนำใบชะครามกับไข่มาผสมกันแล้วทอด
ครับ อ๋อเหมือนแกงส้มชะอมไข่ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราใช้ใบชะครามที่เป็นของพื้นบ้านของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นของพื้นบ้านค่ะ
อ๋อส่วนแรกของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เสริมโปรตีนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า ก็เหมาะสำหรับในส่วนของวัยแซบของเรานะครับ ในส่วนของที่สองคือในส่วนของตัวที่เป็น
เครื่องปรุงน้ำพริกค่ะใช่ค่ะ
น้ำน้ำพริกใช่ไหมครับ อ่า น้ำพริกแกงส้มนั่นเองนะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ เม็ดใหญ่
พริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับอ่า
ใช่ค่ะ พริกแห้งนะคะ กระชายค่ะ
ครับ ต้องเอาไปทำอะไรก่อนหรือเปล่าครับ
กระชายก็
อ่า หมายถึงพริกแห้งอะครับ
นำพริกแห้งนะคะ ก็หั่น
หั่นเสร็จ
ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะเพื่อให้มันนิ่มจะได้โขลกง่ายขึ้น
อ๋อ อย่างนั้นอย่างนั้น อ่าให้มันนิ่ม อันนี้แช่น้ำมาหรือยังครับพี่ครับ
อ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้แช่น้ำนะคะเดี๋ยว
อ๋อแช่เลยไหมครับพี่ครับอ่า
เราเอามาแช่ในนี้
ครับ
นะคะ อันนี้ก็พอประมาณ
ครับ พอประมาณนะครับ
นะคะ
แล้วก็มีกระชาย
ค่ะ กระชายนี้อันนี้เดี๋ยวเราเอามาซอยใส่ในเครื่องแกงเล็กน้อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็
แล้วก็จะมี
ก็จะมีหัวหอมแดงนะคะแล้วก็กะปิ
หอมแดงครับอ่า กะปิครับอ่า
ค่ะ แล้วก็มีใบชะครามที่เรา
ใบชะคราม
ทำสำเร็จลวกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อต้องเอามาลวกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อชะครามมันมีความเค็ม
ทำไมถึงต้องลวกก่อนครับ อืม
นะคะ เราก็ต้องนำไปล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปลวกน้ำเอามาบีบให้แห้งนิดนึง
ครับ บีบให้แห้งก่อนนั่นเองนะครับ
นะคะแล้วเราถึงจะไปผสมกับไข่เพื่อที่เวลาเจียวมันจะได้แบบ
อ๋ออ๋อส่วนนี้คือเป็นส่วนที่ต้องเอาไปลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วขยำน้ำคั้นเหมือนกะทิใช่ไหมครับอ่าคั้นบีบบีบเอาน้ำเค็มมันออกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะบีบค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้ยินมาว่าในส่วนของน้ำของใบชะครามเนี่ยมีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของพื้นบ้านของเราเนี่ยเรานำเอาส่วนของน้ำของใบชะครามที่คั้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เอามาอาบน้ำเอามาทาตัวเพื่อแก้ในเรื่องของกากเกลื้อนนะครับโรคผิวหนังต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นานารวมถึงบำรุงเส้นผมนะครับนำมาสระผมได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคุณประโยชน์ของในส่วนของตัวที่เป็นพื้นบ้านของเราครับ
ค่ะแล้วก็ อันนี้ก็ยังเป็นยา
เป็นยาด้วย
ระบายอ่อนๆด้วยนะคะ
เป็นยาระบายอ่อนๆ โอ้ นะครับมีส่วนผสมอะไรอีกครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีเอ่อน้ำมะขามเปียกนะคะ
น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำปลาค่ะแล้วก็เกลือ
น้ำปลา เกลือนะครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็กุ้งแชบ๊วยนะคะ
กุ้งแชบ๊วยนะครับ
แล้วก็เอ่อปลาต้มสุก
ปลาต้มสุกใช้ปลาอะไรครับเนี่ย
เอ่ออันนี้วันนี้เราใช้ปลานิลนะคะ
ใช้ปลานิลอ๋อเป็นปลาพื้นบ้านของเราเช่นเดียวกันนะ
เอามาโขลกกับ น้ำแกงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเอามาโขลกเพื่อเสริมในส่วนของตัวที่เป็นโปรตีนนะครับ
ของ
ก็ถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นรบกวนทางไวแซบพี่นุ้ยนั่นเองนะครับรบกวน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สาธิตวิธีการทำน้ำพริกนะครับ
ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วเราก็โขลก
อ่า ให้พริกนิ่มก่อนแล้วก็โขลกพริกก่อนนะใช่ไหมครับอ่า
ค่ะให้พริก ให้นิ่มนิดนึงนะคะ แล้วเราก็โขลกค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่กระชายเล็กน้อย
นะครับใส่กระชายลงไปกระชายก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยที่จะระบายลมนะครับอ่ามีฤทธิ์ร้อน
ใช่ค่ะ เราก็ซอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ใส่ลงไป
ซึ่งอาหารชนิดนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าแกงส้มเนี่ยถือว่าเป็นอ่าแทบจะทุกบ้านนะครับแทบน่าจะเคยได้รับประทานกันแล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปเราก็
สมุนไพรเยอะมาก
ใส่หัวหอมแดงนะคะ
ใส่หอมแดงนะครับอ่า
โขลกลงไป แล้วเราก็จะใส่กะปิทีหลัง
ใส่กะปิลงไปที่หลังอืม
ใช่ค่ะ ส่วนกะปิเราก็ใส่ตามความสมควรของพริกที่เราจะจะแกงแต่ละบ้านนะคะ
ครับกะปิก็จะช่วยในเรื่องของความเค็มแล้วก็กลมกล่อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาต้มสุกเป็น
อืมส่วนส่วนในส่วนของตัวที่เป็นน้ำตาลปี๊บกับตัวนี้ไว้ปรุงรสใช่ไหมครับกับน้ำมะขามเปียกไว้ปรุงรสนะครับ
ลำดับสุดท้าย ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้หนูเอาอันนี้นะ
แล้วก็จะใส่เนื้อปลาลงไปโขลกด้วยนะครับหนึ่งเพื่อทำให้
ใช่ค่ะ น้ำข้นขึ้น
ลักษณะของน้ำแกงเนี่ยมีความข้นใช่ไหมครับแล้วก็เสริมคุณค่าทางโภชนาการได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ไปทำน้ำแกง
ครับ
กันก่อน
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องไป
นะคะ ต้องไป
ทอดในส่วนของตัวที่เป็น
ทอดไข่ ใช่ค่ะ
ใบชะครามไข่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับตอนนี้พี่นุ้ยครับน้ำพริกแกงของเราเรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำ
ทำทำน้ำแกงใช่ไหมครับอ่าโอเคครับ
ใช่ค่ะทำน้ำแกงค่ะ อันนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลย
พอละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำยังไงต่อครับพี่นุ้ยครับ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก็พอเราละลายพริกแกงเสร็จนะคะ เราก็รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วเราก็
อ่าน้ำเดือดเรียบร้อย
ค่อยใส่
อ๋อถึงวิธีการปรุงรสใช่ไหมครับอ่าแกงส้มของเราเนี่ยครับก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตามชื่อก็เลยส้มของเราในภาษาไทยนะครับแปลว่าเปรี้ยวแสดงว่าอาหารชนิดนี้จะต้องเปรี้ยวนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถึงวิธีการปรุงรสค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ปลาออกประมาณสามรส
สามรสนะครับ
เปรี้ยวหวานนิดๆ แล้วก็ตัดด้วยเค็ม
ตัดด้วยเค็มนะครับอ๋อตอนนี้รู้สึกว่า
ค่ะ น้ำเดือด
น้ำแกงของเราเริ่มเดือดแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะครับอ่ากลิ่นหอมมากเลย
ใช่ค่ะ เราก็ใส่น้ำมะขามลงไปก่อน
นะครับใส่น้ำมะขามเปียกน้ำส้มมะขามของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ตักใส่ลงไป สักหนึ่งช้อนก่อน
ครับ
นะคะ
ในส่วนของอาหารพื้นบ้านของเราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราจะเห็นพี่ๆวัยแซบของเราเนี่ยเวลาใส่เราจะใส่กะประมาณก่อนแล้วค่อยชิมรสใช่ไหมครับอ่า
ใช่ใช่ค่ะใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย
อ่าใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย
อันนี้ก็ด้วยน้ำปลา
น้ำปลาอ๋อนะครับ
นะคะ
พอทราบแล้วทำไมถึงใส่เกลือใส่น้ำปลา เพราะว่าในความเค็มของเกลือเนี่ยจะเค็มค่อนข้างเค็มโดดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำปลาเนี่ยจะเป็นความเค็มกลมกล่อมที่มันมาจากตัวของการหมักปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็ใส่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล เล็กน้อย
อ่า
นะคะ แล้วแต่ละบ้านชอบนะคะรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มยังไงก็
ครับ
ใส่เอาตาม
แล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วแต่ชอบเลย
ที่เราชอบใช่ค่ะ เราก็รอให้
รอให้ส่วนผสมเดือดอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ใช่
ระหว่างเรารอเราทำอะไรต่อกันดีครับพี่ครับ
ก็ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาหั่นชะคราม
อ๋อลืมไปเรามีไข่ทอด
ค่ะ ไข่ชะคราม
ชะครามนั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วซึ่งเราทอดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรา ใช่ค่ะ เราก็จะเอา อุ้ยนำมาหั่นนะคะ
นำมาหั่น
ก็จะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าเวลาเราหั่นนะคะ เราก็จะเป็นเหลี่ยมก็ได้
ครับ แล้วแต่ความชอบอ่าแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ
แล้วก็ขนาดก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบ้านเลย ซึ่งนะครับเอ่อวัยแซบของเราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เวลาที่เราเอาเมนูชนิดนี้เนี่ยนะครับ หรือเมนูนี้เนี่ยไปทำที่บ้านนะครับ เราสามารถปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมต่างในส่วนของเอ่อวัตถุดิบต่างๆนานาเนี่ยตามชอบใจได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ
นะครับอ่าตัวผมเองผมก็หั่นไป ผมดูพี่หั่นไปก็กลืนน้ำลายไปด้วยนั่นเองนะครับ
<chuckles> อันนี้ก็หั่น อันนี้เดี๋ยวเอาประมาณนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไป
เอาประมาณเดียวพอก่อนนะครับ
ใส่ในน้ำแกงส้ม
ใส่อ๋อเพื่อให้มันดูดน้ำนะครับ เพื่อให้มันดูดน้ำใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปเลย แล้วกุ้งเราใส่ทีหลังก็ได้นะคะ
อ่ากุ้งใส่แป๊บเดียวใช่ไหมครับเพราะกุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกง่าย
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับ สุกง่ายเราก็ใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่า
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็
เอ่อโปรตีนจากกุ้งเวลาเจอความร้อนมากๆเนี่ยมันจะหดนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ ไข่ทอดใบชะครามนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นใบชะครามเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดจากงานวิจัยนะครับเขาพูดถึงไว้ว่ามีในส่วนของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับหรือว่า antioxidant นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของสาร antioxidant เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ถ้าเกิดเรามองจากพี่นุ้ยเนี่ยนั่นเองนะครับน่าจะทานใบชะครามค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่งในส่วนของสาร antioxidant เนี่ยก็จะช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา แกงส้มของเราเริ่มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วนั่นเองนะครับอ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ อันนี้
ชามมาแล้วครับ ผมขออนุญาตย้ายครกตรงนี้นะครับ น่ารับประทานมากเลยครับ คาดว่าวัยแซบทุกคนที่ดูเทปนี้นะครับ น่าจะท้องร้อง <laughs> นะครับ น่าจะท้องร้องและนะครับ เหมือนผมเลยนะครับ กลืนน้ำลายไปพร้อมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็เอาชะคราม มาแต่งข้างบนได้อีกเล็กน้อยค่ะ
นะครับอ่านำเอาในส่วนของตัวที่เป็นนะไข่นะครับอ่าเพื่อความสวยงามนะครับอ่า
ค่ะ ที่เราทอดไว้แล้วก็ได้ ค่ะเอามาใส่
เราสามารถมาแต่งได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวที่เป็นเอ่อไข่ทอดใบชะครามเนี่ยเราก็สามารถไปทานกับพวกน้ำพริกต่างๆนานาได้เช่น
อ่า ตรงนี้เล็กน้อย ใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ่อน้ำพริกลำแพนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเมนูที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวที่เป็นแกงส้มใบชะครามนะครับวัยแซบทุกคนสามารถกลับไปทำที่บ้านได้และลองชิมได้นั่นเองนะครับในส่วนของครัววัยแซบกับผมแนทนาทวุฒิปาลักกวงศ์ณทุยาและวัยแซบนุ้ยพี่นุ้ยของเรานั่นเองนะครับอ่ะขอลาไปก่อนนะที่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ